เมนูนี้ก็คิดเร็วทำเร็ว
ค่ะทำเลยค่ะคุณยายนึกขึ้นมาได้ก็ทำเลยแหละค่ะค่ะ นี่นะคะ ใส่สับปะรดลงไปเลยนะคะ นี่น่ากินมากค่ะ
อืม
หอมด้วยนะคะ ออกเค็มนิดมันๆแล้วก็หอมงานะคะแล้วก็จะมีกลิ่นสับปะรดในตัวค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมเจอกันตอนเช้าเย็นเฉียบอย่างนี้นะครับ
เย็นๆอากาศเย็นๆนะคะท่านผู้ชม
แป๊บๆวันพฤหัสอีกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ใกล้สิ้นเดือนแล้วครับคุณผู้ชม
แต่เดือนหน้าก็ปีใหม่แล้วนะคะ
อืม
ท่านผู้ชมมีแผนจะไปเที่ยวไหนกันคะคุณยายขอให้เดินทางปลอดภัยและขอให้สนุกสนุกนะคะ
อืม <laughs> ส่วนของเรานี่เดี๋ยวญาติๆจะมาเที่ยวนะครับ
ค่ะคุณยายไม่ได้ไปไหนแล้วค่ะ
<laughs> อืม
ทำกับข้าวกินอยู่บ้านเดี๋ยวน้องๆหลานๆจะมา
เน้นความปลอดภัย
เที่ยวหา ค่ะ
<laughs> มาครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับต้องมีเมนูดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมอีกเช่นเคยครับ
ค่ะวันนี้คุณยายก็หาของในตู้เย็นแล้วค่ะ
อืม
พอดีคุณยายมีสับปะรดมีปีกไก่อยู่ในตู้เย็น
อืม
คุณยายก็เลยจะมาผัด ปีกไก่สับปะรดให้ลูกกินนะคะ
อืม
ปีกไก่
ปีกไก่
ผัด
ผัดสับปะรด
ค่ะ
อ๋อ
อร่อยอร่อยนะคะ หอมหอม
อืม ผัดสับปะรดครับคุณผู้ชม
ค่ะ นี่นะคะปีกไก่ของคุณยายคุณยายใช้ปีกกลางนะคะผ่าครึ่งเลยค่ะแล้วก็จะมีปลายปีกนิดหน่อยนะคะนี่นะคะ
อ๋อก็คือปีกทั้งอันเนี่ยผ่าครึ่ง
ปีกกลางนะคะค่ะผ่าครึ่งนะคะอันเนี้ย
อ๋อก็จะได้แบบนี้
ค่ะก็จะได้เป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ
อ๋อครับ
นี่ค่ะ นี่นะคะคุณยายมีอยู่แล้วก็จะมีผงปรุงรส1ช้อนชานะคะ
ครับ
แป้งข้าวโพด1ช้อนชาพริกไทยนิดหน่อยนะคะซอสปรุงรส อันนี้ซีอิ๊วขาวนะคะ1ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะน้ำตาลนิดหน่อยเกลือนิดหน่อยนะคะแล้วก็จะมีต้นหอม1ต้น มีงาขาวคั่วนิดหน่อยนะคะแล้วก็จะมีสับปะรดนี่ค่ะคุณยายซื้อมากินก็เลยมีอยู่ในตู้เย็นนะคะ
อืมเหลือ
เหลืออยู่ค่ะ มาค่ะเดี๋ยวคุณยายจะมา
<laughs> ผัดกันเลยครับ
เปิดแก๊สกันก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ
เปิดแก๊สกันเลยครับผม ผัดสับปะรดนะครับคุณผู้ชม
รวดเร็วค่ะวันนี้ นี่ค่ะเดี๋ยวคุณยายจะเค้า ผงปรุงรสกับ ปีกไก่นิดหน่อยนะคะนี่ค่ะคุณยายใส่ผงปรุงรสไปนิดหน่อยนะคะเค้าก่อนค่ะ นี่ค่ะ
ก็จะมีรสชาติ
จากค่ะ เดี๋ยวเวลาเราไปทอดเราจะได้มีรสชาตินิดหน่อย
อืม
นี่นะคะประมาณนี้นะคะคุณยายจะใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะไม่ใส่เยอะนะคะ นี่ค่ะ
อันนี้เราจะทอดก่อนใช่ไหมแม่หรือผัดเลย
ใช่ ทอดก่อนทอดให้ไก่เขา
อืม
เหลืองก่อนหน่อยๆนี่นะคะคุณยายก็จะใส่ไก่ลงไปเลยค่ะนี่นะคะ
ทอดไก่กันไปก่อนครับ
ค่ะ เดี๋ยวให้เขาเหลืองๆหน่อยนะคะ
เมนูนี้ก็คิดเร็วทำเร็ว
ค่ะทำเลยค่ะคุณยายนึกขึ้นมาได้ก็ทำเลยแหละค่ะ
<laughs>
<laughs>
เป็นกับข้าวได้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะเราก็ อะไรมีในตู้เย็นเราก็สรรหามาแหละค่ะ
อืม
เราไม่ต้องไปหาไปซื้อนะคะ เราก็เก็บมาทำให้หมด
อืม
อย่าให้มันเหลือ
อืม
นี่นะคะคุณยายก็จะ จีให้เขาเหลืองๆหน่อยนะคะนี่นะคะ
มีคุณผู้ชมบอกว่าพอฟันแม่เข้าที่แล้วสวยละ
สวยแล้วเหรอคะ
เฮ้
ขอบคุณค่ะ
อืม
ไม่มีฟันมาหลายเดือนนะคะ
อืม
ท่านผู้ชมชินหน้ากับตอนยายไม่มีฟันนะคะ
อืมตอนนี้ชินๆกันแล้ว
แต่ตอนนี้กินกันตอนมีฟันแล้วนะคะ
<laughs>
ของยายก็ได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรารอไก่เหลืองนะคะเดี๋ยวเราจะผสมน้ำซอสกันก่อนนะคะ
ครับ
ผสมน้ำซอสกันก่อนน้ำตาลลงเลยนะคะ
น้ำตาลครับ
น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ
เกลือ
เกลือนิดหน่อยนะคะ พริกไทยป่นค่ะ
ก็แป้ง
แป้งข้าวโพดนะคะ นี่ค่ะมาค่ะเดี๋ยวคุณยายจะเหยาะน้ำนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ
อืม
เราก็ละลายให้เข้ากันเลย
ดูไก่เรากันครับ
ก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะไก่ของคุณยาย ปีกไก่ยายก็จะได้ประมาณนี้เหลืองๆแล้วนะคะนี่ค่ะ นะคะคุณยายสับรสลงใส่สับรสลงไปเลยนะคะ
อืม สับปะรดครับ
รสลงไปผัดเลยนะคะให้น้ำสับปะรดเขาออกมา นี่ค่ะ
อืมถ้าน้ำสับปะรดออกมานี่จะเป็นน้ำหวานๆเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยเหมาะเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อารมณ์เหมือนกินคล้ายๆผัดเปรี้ยวหวานไหมแม่ อืมน้ำสับปะรดเริ่มออกมาแล้วครับ
ค่ะ
สับปะรดนี่กลิ่นเขาไม่ค่อยฉุนเนาะ
ค่ะเขาจะหอมเขาในตัวมาค่ะคุณยายใส่น้ำซอสที่เราผสมไว้เลยนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ ก็จะกลิ่นหอมไทยขึ้นมาเลยอ่ะ
อืมใช่ใช่
เลย
ผัดแบบนี้ต้องผัดจนสับปะรดดูนิ่มๆนะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะนิ่มๆค่ะ นี่ค่ะ ไก่ของเราก็เหลืองๆนะคะนี่น่ากินมากค่ะ
อืม
หอมด้วยนะคะ หอมพริกไทย นี่ค่ะ ค่ะคุณยายจะพอแล้วนะคะนี่นะคะ
ครับ
ค่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ ผัดแบบนี้เราก็จะมีน้ำมันหน่อยๆนะคะเพราะว่าเขาจะได้แลดู สวยนะคะเงา นี่นะคะ
อืม ลงจานแบบนี้เลยครับ เมนูแนะนำครับคุณผู้ชมวันนี้
คิดได้ทำเลยค่ะมาค่ะคุณยายจะโรยด้วยงานะคะงาคั่วของคุณยาย
สับปะรด อืม สวยๆครับ
ต้นหอมค่ะ
นี่เพิ่มสีสัน
นี่นะคะ
อืม
เดี๋ยวน้องตื่นมาก็กินได้นะคะเพราะว่าไม่เผ็ด
อืมใช่ใช่ใช่
นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ปีกไก่ผัดสับปะรดสูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมนะครับคุณผู้ชม
มาค่ะ
เมนูของในตู้เย็นครับวันนี้
ว้าว ของในตู้เย็นนะคะมีอะไรก็ใส่ลงไปค่ะนี่นะคะ
อืม
นี่นะคะ เดี๋ยวคุณยายกินคู่กับสับปะรดนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดเดี๋ยวคุณยายลองกินเนื้อไก่อย่างเดียวก่อน ว่าเขามีรสชาติแบบไหน
นี่เราไม่ได้ชิมเลยนะครับ
ค่ะนี่นะคะ
เป็นไง
ออกเค็มนิดๆมันๆแล้วก็หอมงานะคะแล้วก็จะมีกลิ่นสับปะรดในตัวค่ะ ค่ะเดี๋ยวคุณยายจะลองกินกับสับปะรดนะคะ
อ๋อ น้ำสับปะรดเขาออกมาแล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะนี่นะคะ นี่ค่ะ
อืม
เขาก็จะได้ รสชาติของสับปะรดออกหวานๆหอมๆนะคะ
อืม
เข้ากันมากเลยค่ะ
อื้อหือ
นี่นะคะเขาจะแล้วก็เวลากินไปแล้วก็จะหอมซอส กับงาที่เราใส่ไว้นะคะ ที่เราปรุงไว้นะคะ
อืม
อร่อยแล้วก็สับปะรดหอมมากเลยค่ะ
กัดโดนงาด้วย
ใช่ใช่ค่ะกัดโดนงาด้วยหอมมากเลยแล้วงาก็คุณยายคั่วไว้แล้วนะคะ
นี่ครับคุณผู้ชมน่ากินไหมครับ <laughs> มีอะไรในตู้เย็นเราก็เอาไปใส่ได้
อร่อยค่ะ เราก็อร่อยได้นะคะเราทำเอง
น่าสนใจครับคุณผู้ชมมาชิมกันเลยนะครับ
<laughs> ค่ะ
มาครับคุณผู้ชมชิมกันเลยนะครับวันนี้
อร่อยนะคะ <laughs> เราทำไปทั่วคุณยายทำไปทั่วแล้วค่ะของในตู้เย็นมีก็ จัดมาสรรหาทำไป
ผัดสับปะรด
ยายอ่ะ ถ้าเกิด ท่านผู้ชมถ้าเกิดเราเอาไปทอด แบบกรอบๆอ่ะ มันก็จะไม่ค่อยมีเนื้อให้เราแทะใช่ไหมคะถ้าเราทำแบบนี้เรากินได้หมดเพราะว่ามันจะมีเนื้อให้เรากิน
อืม
อร่อย
อืมละมุนดิ
ใช่เพราะว่าเขาจะมีกลิ่นสับปะรดในตัวของเขาเลย
เปรี้ยวๆหวาน
ใช่ ถ้าเกิดเราเอาไปทอดมันก็จะแข็งๆแล้วเราจะแทะยากทำแบบนี้เขาจะไม่แข็งนะคะแต่เขาเหลืองหน่อยๆแล้วก็หอม
ๆอืม
อร่อย
ก็เป็นปีกไก่ครับก็เหมาะดีครับคุณผู้ชม
ค่ะ
อืม อร่อยเข้ากัน
ของในตู้เย็น เหลือไว้นานเดี๋ยวมันก็จะไม่อร่อยนะคะมีอะไรก็เอามาทำเนี่ย คุณยายก็ชอบเนื้อสับปะรดนะคะเขาจะออกเปรี้ยวๆหวานหวานหวานนะอมเปรี้ยวนิดๆนะคะสับปะรดถึงจะอร่อยถ้าหวานเจี๊ยบเลยก็ไม่อร่อยนะคะนี่นะคะ
อืมเหมาะ อืม
อร่อย
ปีกไก่กินอร่อย
<laughs>
อืม กัดสับปะรดไปนี่เหมาะเลยแต่อย่าลืมว่า
ใช่
ต้องผัดสับปะรดให้เขานิ่มๆเลยเนาะ
นิ่มๆหน่อยนะคะให้แบบพอเราผัดไปให้น้ำสับปะรดเขาออกหน่อยๆ
อืม
เขาน้ำสับปะรดเขาก็จะไปเคลือบกับปีกไก่ก็จะได้รสชาติอีก
อืม
ความหอม
อร่อยดีครับคุณผู้ชมเมนูแนะนำเลยครับ
ค่ะง่ายๆของในตู้เย็นเรามีเราทำไปเถอะค่ะ
อืม
เราจะไปเหลือทิ้ง
อืม มันจะ หอมอันนั้นอ่ะ ซอสปรุงแล้วก็พริกไทยขึ้นมา
ใช่ใช่พริกไทยค่ะ แล้วเรากัดสับปะรดเข้าไปมันก็เลยผสมผสานกันก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนิดๆกลมกล่อมเลย
อืม เหมาะดี
ค่ะ
งั้นลองไปทำกันดูนะครับคุณผู้ชมสูตรนี้
<laughs>
ง่ายๆด้วย
เนี่ยคุณยายตื่นมาไม่รู้ทำอะไรเอามีปีกไก่ก็เอาอย่างนี้แหละค่ะสับปะรดก็มีเอาทำเถอะ
<laughs> อืม
ให้ลูกกินตอนเช้าๆนะคะ
นี่พัตเตอร์ไม่มานะครับวันนี้
ค่ะ
น่าจะยังไม่ตื่น
ยังไม่ตื่นค่ะ
โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกมาตลอดวันนี้ ปีกไก่ผัดสับปะรดของคุณยายแสนอร่อยค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเราจนจบนะครับเป็นการสนับสนุนช่องโดยตรงเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ